ฟินด้วยนะครับ
ชมกันต่อครับตอนนี้อยู่ในแดนของนครสวรรค์ ไม่มีปัญหาครับผู้รักษาประตูจับบอลไว้ได้มองหาเพื่อนออกบอลมาให้หมายเลขสี่ครับเพื่อนร่วมทีมพงศธรพงศธรไหลมาให้เพื่อนร่วมทีมไม่ไม่ผ่านครับอยู่ในเท้าของเอกภูมิเอกภูมิมองหาเพื่อนแล้วที่มาทางด้านขวาอาทิตย์สุปมามีอำนาจเข้ามาพัวพันอยู่อำนาจออกมาทาง ทางด้านขวา ลูกนี้ลูกนี้มีโอกาสแล้ว
น่า มาแล้วนี่โอ้โห
ยังมีหมายเลขยี่สิบเก้าเอาบอลลงออกไปทางซ้าย มองเข้ามาแล้วเจ้าเขียว
เจ้าเขียวเจ้าเขียว งัดมาแล้วนี่โอ้โห
ลูกนี้ ลูกนี้ยังไง
อ้าวต่อยละ อื้อหือ
โอ้โห ไปโดนกันเองหรือเปล่าครับ
มันจะโดนกันเองครับ
ต่อยโดนกันเองหรือเปล่าฮะ
น่าจะชกแล้วก็โดนกันเองครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่จังหวะชกอาจจะเป็นการปัดบอลนะการปัดบอล
ใช่ ใช่ครับไม่ประตูครับเป็นลูกชกได้ครับต่อยบอลชกชกได้ครับ
ต่อยบอลต่อยบอลต่อยบอลนะไม่ที่พูดนี่ไม่ให้ต่อยกันนะต่อยบอลแล้วเมื่อสักครู่
ใช่ครับ มาหนึ่งชกบอลครับ
อ่าใช่ใช่ชกบอลนะครับ
สนามสวยมาก สนามสวยก็เป็นอันดับต้นๆครับใช่ครับมาตรฐานมากครับ
ก็ถือว่าสนามได้ได้มาตรฐานต้นๆของภาคเหนือเลยนะครับ อ่ะดูกันเปิดเกมขึ้นมาครับโดยผู้รักษาประตูของนครสวรรค์เอฟซี
ธนกรครับชัยวุฒิครับ ยังติดสุทนครับสุทนงัดออกข้างไป ซันซันแบ็กไปลูกนี้ อยู่ที่สิทธิชัยคุ้มญาติ มาที่สันติศักดิ์ตะเที่ยงสันติศักดิ์โดนเกี่ยวไปตรงนี้ฟาวครับ
ตรงนี้ตัดฟาวไปครับของนครสวรรค์เอฟซีครับ สุทน น่าจะมาที่เอกภูมิลูกนี้ลูกนี้ไม่ถึงครับติดของหลัง
มาที่นุกูลนุกูลมาแล้วนุกูลเป็นทอง
โอนไปที่เอกภูมิเอกภูมิลูกนี้เอาบอลไว้ไม่ทันครับมันเร็วเกินไปครับ แม่สปีดแล้วแต่มันไม่ทันครับสำหรับ เอกภูมิ
โอ้เสียงกองเชียร์นี่ดังลั่นเลยครับดู
ก็มีทั้งสองฝั่งนะครับ
ใช่ครับ
ของทางพิจิตรเราก็มีนะครับแล้วก็ผู้มาเยือนอย่างนครสวรรค์เอฟซี
ใครอยากจะมานี่มายังมายังทันนะครับ
ใช่ เกมเพิ่งเริ่มครับ
โยนยำลูกนี้ติดสุทนกุลไมยกับตันทีมของเราวันนี้ครับ
อ่า ที่หมายเลขเก้าครับ
พานุวิทย์ศรีวิชัยครับ
พานุวิทย์ศรีชัย
เซตใหม่ที่วันลบแซ่จิ๋วครับ มาที่อำนาจรับประเสริฐ
อำนาจ อำนาจมองหาเพื่อนครับค่อยๆไหลบอลมาที่เจ้ามาร์ค
ปฏิวัติตินมาศ
อ่า เปิดบอลยาวมาเอกภูมิลูกนี้ไม่ผ่านหมายเลขสองครับคณิตกิติพงศ์
ติดกฤษดาหาทรัพย์ครับ มาที่หมายเลขแปดครับ
อ่า
อานนทวานนท์ ที่หมายเลขสามสิบ ธีรดลขมิ้นแก้ว อย่างเซตบังกันอยู่ครับสำหรับนครสวรรค์ เอฟ ซี ครับ
ลูกเดียวนี่อะไรเกิดขึ้นได้นะครับ
ใช่ครับ
นิดเดียวเองนะครับ เริ่มเซตเกมขึ้นมาครับนครสวรรค์อยู่ที่เท้าของหมายเลขแปดออกมาที่หมาย
หมายเลขแปดนะครับอานนทวานนท์
อ้าวลูกนี้ไม่มีอะไรครับ
งัดไปตรงนี้ครับ เข้ามือวลบแซ่จิ๋วครับ
ก็ถ้าดูรายตารายชื่อของผู้เล่นเนี่ยนะครับนครสวรรค์นี่มีอยู่ยี่สิบสาม
พันสองร้อยคนแล้วพี่ไก่รัชตะคุณใครครับนี่ก็เป็นหนึ่ง
โอ้ สวัสดีเจ้าของผู้สนับสนุน
หนึ่งในสปอนเซอร์ครับเคปิ้นครับร้านเคปิ้นครับ
นะครับเคปินนะเกี่ยวกับในส่วนของป้ายไวนิลอินเจกนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เคปินดูบอลกันต่อครับอยู่ทางของไม้หมายเลขสิบห้าขึ้นไปที่วรบแซ่จิ๋วผู้รักษาประตูครับ
ใช่ครับ
ไหลไปที่สุทน สุทนกุลไม สุทนกุลไมก็ทอยต่อบอลนะครับที่เจ้าตองครับอำนาจรัตประเสริฐวรบ วรบก็ค่อยๆต่อมาครับมาที่เจ้ามาร์ค ก็ไม่ไม่ได้รีบได้ร้อนนะครับค่อยๆตั้งเกมกันค่อยๆซัดเกมอ่าเซตเกมมาขึ้นไปนะครับ
ไม่รีบไม่ร้อนครับพอขึ้นนำไวครับขึ้นนำไวครับ